สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงเรื่องการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ปี 2564 ตุ๊กและโหน่งเป็นสามีภรรยาชอบด้วยกฎหมายอยู่ร่วมกันตลอดปีภาษี ทั้งสองมีบุตรชอบด้วยกฎหมาย2คนค่ะ โดยบุตรคนที่1อายุ 25 ปี จบปริญญาตรี ทำงานที่บริษัท เงินเดือนเดือนละ 17,000 บาท บุตรคนที่2อายุ 20 ปี กำลังศึกษามหาวิทยาลัย ตุ๊กมีเงินเดือนเดือนละ 40,415 บาท มีเงินได้จากค่าตอบแทนเดือนละ 20,000 บาท และมีเงินได้จากดอกเบี้ยสลากออมสิน 30,000 บาทค่ะ โหน่งไม่มีเงินได้ ทั้งสองจ่ายดอกเบี้ยจากการกู้เงินเพื่อสร้างบ้านปีละ 100,000 บาท ซื้อประกันสุขภาพ 25,000 บาท ตุ๊กเลี้ยงดูบิดาและมารดาอายุ 66 ปี และอายุ 63 ปี โดยบิดามีรายได้จากบำนาญเดือนละ 15,000 บาท มารดาไม่มีรายได้ค่ะ โดยทั้งสองยื่นภาษีร่วมกันค่ะ วิธีการคำนวณนะคะก็คือเงินได้พึงประเมินมาตรา 40 ประเภทที่ 1 ก็คือเงินเดือนค่ะ เดือนละ 40,415 บาท คูณ 12 เดือนก็คือได้เท่ากับ 484,980 บาทค่ะ เงินได้พึงประเมินมาตรา 40 ประเภทที่ 2 คือค่าตอบแทนเดือนละ 20,000 บาท คูณ 12 เดือนได้เท่ากับ 240,000 บาทค่ะ หักค่าใช้จ่ายที่ 50% แต่ไม่เกิน 100,000 บาท ก็คือได้ 100,000 หักค่าใช้จ่ายแล้วได้เท่ากับ 624,980 บาทค่ะ ต่อมานะคะมีเงินได้พึงประเมินมาตรา 40 ประเภท 4 ก็คือมีดอกเบี้ยสลากออมสินค่ะ ดอกเบี้ยนี้ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายไม่ได้ก็คือได้เท่ากับ 30,000 บาทค่ะ เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ ได้เท่ากับ 654,980 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็เอามาหักลดหย่อนนะคะ ก็คือผู้มีเงินได้ก็คือตัวของตุ๊กค่ะ ก็คือได้ 60,000 บาทค่ะ คู่สมรสก็คือโหน่งค่ะ โหน่งไม่มีเงินได้ สามารถหักลดหย่อนได้ 60,000 บาทค่ะ บุตรก็คือได้บุตรแค่คนเดียวค่ะ เพราะว่าบุตรคนแรกไม่สามารถลดหย่อนได้ เพราะอายุเกิน 25 ปีค่ะ ลดหย่อนได้ 30,000 บาทค่ะ หักลดหย่อนบิดา 30,000 บาท เพราะว่า หักลดหย่อนมารดาค่ะ เพราะว่า มารดาไม่มีเงินได้ ประกันสุขภาพสามารถหักตามจริงได้ที่ 20,000 บาท 25,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยสร้างบ้านสามารถลดหย่อนได้ที่ 100,000 บาทค่ะ รวมการหักลดหย่อนนะคะ ได้เท่ากับ 305,000 บาทค่ะ แล้วจะได้เงินได้สุดเอา เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายลบ หักลดหย่อนได้เท่ากับเงินได้สุทธิที่ 349,980 บาทค่ะ ค่ะ วิธีการคำนวณภาษีนะคะคำนวณแบบขั้นบันไดวิธีที่ 1 ก็คือ เงินได้สุทธิได้เท่ากับ 349,980 บาท เงินได้สุทธิที่ 0 ถึง 150,000 บาท จะได้การยกเว้นภาษีค่ะ ไม่ต้องเอามาคำนวณ แล้วก็ 150,000 บาทถึง 300,000 บาท ได้เท่ากับ 150,000 บาทคูณ 5% ได้เท่ากับ 7,500 บาทค่ะ 300,000 ถึง 349,980 บาทนะคะ จะได้เท่ากับ 49,980 บาท คูณกับ 10% ค่ะ จะได้เท่ากับ 4,980 บาทค่ะ รวมภาษีที่จะต้องชำระแล้วนะคะ จะได้เท่ากับ 12,498 บาทค่ะ ค่ะ การคำนวณวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือเงินได้ ประเภทที่ 2 ถึง 8 จะต้องเอามาคำนวณวิธีที่ 2 ค่ะ ก็คือมีเงินได้ประเภทที่ 2 และ 4 เอามาบวกกันแล้วคูณ 5 หาร 1,000 ค่ะ จะได้เท่ากับ 240,000 บวกกับ 30,000 บาทค่ะ และเอาไปคูณกับ 5 หาร 1,000 ได้เท่ากับ 1,350 บาทค่ะ ค่ะ โดยวิธีที่ 2 นะคะ มันไม่ได้การยกเว้นภาษีค่ะ เพราะว่าไม่เกิน 5,000 บาทค่ะ ค่ะ ตุ๊กและโหนนะคะ จะต้องเสียภาษีจำนวน 12,498 บาทค่ะ เพราะว่า จะต้องใช้วิธีการคำนวณวิธีที่ 1 ค่ะ เพราะว่าวิธีที่ 2 ไม่ถึง 5,000 บาทค่ะ และมีการยื่นแบบแสดงรายการก็คือใช้ภงด 90 และยื่นภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 ค่ะ